อร่อยแค่ไหนวะ
ออกมาก็เป็น เขาจะไปทำแบบนั้น
ไม่อยาก ทำเรื่องเดี๋ยวผู้อาย
จมแล้ว
ไกลแล้วนู่นอ่ะ กูบังคับตัวไม่ได้
ที่นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำแม่รำพันหมู่ที่ 2 บ้านวังหาด ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับทางเทศบาลร่วมกับชุมชนบ้านวังหาดนะครับ เราได้พัฒนาอ่างเก็บน้ำ แห่งนี้นะครับ ให้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของ พี่น้องประชาชนทั่วไป โดยที่เราได้ร่วมคิดร่วมทำกันนะครับทำเป็นแพ ให้ผู้ที่จะมาเที่ยวนะครับที่จะมาพักผ่อนได้นั่งกลางน้ำเป็นสบาย เที่ยวที่นี่นะครับก็จะสามารถเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ เนื่องจากว่าณจุดตรงนี้นะครับเป็นอ่างชั้นล่างของอ่างเก็บน้ำแม่รำพันจะไม่มีแห้งนะครับปีไหนแล้งๆที่นี่ก็จะไม่แห้งเนื่องจากว่าสามารถที่จะระบายน้ำจากด้านบนลงมาได้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวนะครับของจังหวัดสุโขทัยที่จะมีแพให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มานั่งพักผ่อนกันน้ำสะอาดเหมือนกับทะเลนะครับ เราไม่ต้องไปไกลถึงเมืองกาญนะครับ มาเที่ยวแม่รำพันวังหาดก็สามารถที่จะสุขใจสบายกายกันได้เดินทางมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ระยะทางห่างจากตัวอำเภอก็ไม่ไกลมากเป็นถนนลาดยางตลอด 33 กิโลนะครับ มาถึงที่อ่างแม่รำพันแห่งนี้ หรือว่าท่านที่จะมาพักค้างแรมนะครับ เราก็มีพื้นที่นะครับที่จะให้กางเต็นท์
สาวมา
มาบอกเลยเด้อ
ก็เลยอยาก มีบ้านมีแพ บ้านแพ
บางทีคนอยากจะนั่งเล่นบ้างบางทีอยากจะนอน
ทีบางถ้าเราเป็นถ้าเป็นมากๆก็ดันทีเวลาขากลับก็ดันสองแพก็ได้
5 โลครับ
ขอดูหน่อยด้วย
ยีซกเหมือนกัน
ก็เหมือนกันนะ